คาบูหมกเคเหลี่ยมสำหรับคนชอบหมกอ่าฟังคลิปนี้เลยครับ เป็นคาบูหมกเคเหลี่ยมนะอ่าเคหมกผมจะเรียกว่าเคหมกแล้วกันเคเหลี่ยมหมกก็คือตัวนี้ปาก ยี่สิบแปด มิลนะมีเจ็ตด้วยนะคนไหนที่ไม่เอาเจ็ตก็สามารถเอาลูกปืนมาอุดตรงนี้ได้นะอ่าใครแบบจูนเจ็ตไม่เก่งนะอ่าข้างในก็เหมือนกับเคเหลี่ยมทั่วไปเลยครับอ่าเนี่ยครับงานเนียนๆประมาณนี้เลยอ่า สำหรับคนที่ชอบหมกก็คือว่าใส่คอยางแล้วมันขาดเนี่ยไม่ว่า รถทุกรุ่นคือใส่ได้หมดเลยนะที่เป็นรถคาบูคือฐานตรงนี้แหละฐานตรงนี้วัดตรงกลางน็อตนะ ประมาณสี่สิบห้านะ เนี่ยครับประมาณสี่สิบห้าอ่าเอาย้ายคอไปด้วยนะคอมีขนาดยี่สิบแปดมิลอ่า จะไปใส่สองวาล์วสี่วาล์วได้หมดนะโดยเฉพาะสี่วาล์วผมแนะนำเลยตัวนี้อืม อ่าเพราะว่าบางคนซื้อคอมาแล้วเป็นคอ ซี เอ็น ซี แบบนี้แหละมันที่มันแถมมาเป็นสามสิบใช่ไหมแต่ถ้าเรา ย่นมาใส่ยี่สิบแปดมันก็จะดีกว่านะอ่าเพราะบางคนซื้อคอมาแล้วก็ไปใส่คอมีโอแล้วทีนี้ก็ไม่มีคาบูใส่ใช่ไหมไม่รู้มันจะแถมมาทำไมคือไม่ต้องทิ้งนะตัวนี้ซื้อแค่คาบูตัวนี้ไปก็ได้นะอ่าเป็นเคเหลี่ยมปากยี่สิบแปดมิลอ่าชุดนี้ผมก็จัดโปรอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมคอนะพร้อมคอแล้วก็น็อตแล้วก็แผ่นเมกะไลท์แบบเดิมๆนะอ่าตัวนี้ก็มีราคาซื้อแยกด้วยก็คือแผ่นเมกะไลท์แผ่นละแปดสิบบาทน็อตสี่ตัวนี่ตัวละตัวละยี่สิบบาทนะคอถ้าซื้อแยกก็มีมีอยู่สามขนาดนะอ่ารู้สึกมีสามขนาดเนี่ยคอคอหมกสำหรับใส่คาบูหมกได้ใส่คาบูเด็ดหมกได้เอ็มโฟหมกได้เคเหลี่ยมหมกได้เนี่ยอ่าเนี่ยก็คือมี มีคอรูขนาดยี่สิบห้ามิลอ่ายี่สิบแปดมิลแล้วก็สามสิบมิลนะอ่าก็คือ ประมาณนี้แหละก็คือว่าตัวยี่สิบแปดกับตัว ยี่สิบห้าเนี่ยขายอยู่ห้าร้อยแปดสิบมาซื้อแยกส่วนแบบเป็นสามสิบเหมือนของเดิมติดฝาพวกสี่วาล์วเวฟร้อยร้อยสิบคาบูตัวนี้ขายอยู่แปดร้อยห้าสิบนะถ้าซื้อแยกอ่ะก็มีด้วยนะอ่า ส่วน เนี่ยซื้อพร้อมคาบูเนี่ยอยู่ที่พันห้านะอ่าก็ด้านในก็เหมือนเคเหลี่ยมทั่วไปนะลูกเร่งลูกเร่งลูกเร่งลูกชักนะอ่าก็คือเป็นอย่างดีเลยนะ ก็ด้านในก็ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะอ่าว่าประมาณไหนนะ เนี่ย ก็เหมือนกับเคเหลี่ยมทั่วไปครับแต่ว่ามันแค่ชอบหมกนะคือหมกกองด้วยด้วยนะส่วนคนที่เอาไปใส่เวฟร้อยยี่ห้ามันจะหันมาตรงๆเลยนะก็แนะนำไป ยังไง ไปเจาะหม้อกรองให้มันอยู่ตรงกลางอ่ะเนี่ยข้างในก็เหมือนเคเหลี่ยมทั่วไปนั่นแหละเออประมาณนี้ อืม ก็มันไม่มีอะไรมากด้านในส่วนลูกเล่นก็อย่างดีเลยนะอ่าลูกเล่นอย่างดีเข็มก็เหมือนกับพวกชาวบ้านทั่วไปนั่นแหละอืมส่วนเจ็ตก็ใครไล่ไม่เก่งก็สามารถอุดเจ็ตได้นะ ก็สำหรับเอาใจคนชอบหมกรถสองวาล์วรถสี่วาล์วนะโดยเฉพาะรถสี่วาล์วเหมือนที่ผมบอกเลยคอมันอ่าคอมันแถมมาแล้วนะ คอมันแถมมาแล้วแล้วเนี่ย ก็อืม งานก็ประมาณนี้นะจะเงาๆหน่อยเข็มเร่งเป็นทองเหลืองนะอืม คนไหนสนใจก็ทักมาได้เลยนะเฟซหนึ่งเป็นระบบโอนเงินนะอ่าไม่มีเก็บเงินปลายทางนะพิมพ์ว่าเนี่ยพิมพ์ว่าใหม่ ใหม่แคมซิ่งแล้วก็เว้นอ่าใหม่แล้วก็เว้นวรรคแคมซิ่งนะอ่าทักมาเลยนะอย่าทักเก็บเงินปลายทางมานะของมีไหมเงินมาปัญหาจบนะอ่าตัวนี้สำหรับคนชอบหมกเลยนะอืมรู้เรื่อง